ถ้าช่วงนี้โควิดยอดก็จะตกตอนแรกเลยคนแทบไม่มีเลยในหาดคือเงียบมากเลยจนปิดปิดไปนานกันปิดไปเกือบเดือน
ครับ
แล้วก็กลับมาขายบ้าง หยุดบ้าง ขายบ้างมาเรื่อยๆ แต่พอมารอบสองพอไปได้ แต่พอรอบนี้คนก็เยอะกว่ารอบสองอยู่ครับอ้าวเฮ้ยกุ้งเต้น ถ้ามาหาดวอนก็ต้องมาอ้าวเฮ้ยกุ้งเต้นครับ ครับสวัสดีครับผมแคมป์อ้าวเฮ้ยกุ้งเต้นครับ
ทำไมต้องเอาให้กุ้งเต้นอ่ะ
อ๋อเอาเฮ้ยเป็นคำอุทานประจำตัวเวลาเจออะไรแปลกๆแบบว่าเอาเฮ้ยอันนั้นเอาเฮ้ยอันนี้ก็เอาจับมาเมคกันเลยครับอ้าวเฮ้ยกุ้งเต้น
อ๋อ อ๋อ อ่าพี่ขายที่นี่ขายมานานเลยงครับ
ประมาณนี้ครับ ประมาณสองปีนิดๆครับสองปี
ทำไมพี่ถึงมาขายกุ้งเต้นนะครับ
ตอนแรกขายผลไม้อยู่ครับพอดีรายได้ไม่พอก็เลยหาอะไรมาขายดูคิดไปคิดมาก็ได้มาขายกุ้งเต้นเพราะเราเคยกินเคยทำตอนเด็ก
ที่ร้านมีขายอะไรบ้างครับ
ๆมีกุ้งเต้นกับหอยนาครับกุ้งเต้นจะมีเผ็ดมากเผ็ดกลางเผ็ดน้อยปลาร้าไม่ปลาร้าครับกุ้งเต้นก็จะขายชุดหกสิบส่วนหอยนาก็ชุดละร้อยครับปลาร้าเราเราจะทำให้เหมือนกับที่เราเคยกินตอนสมัยเด็กๆมันก็จะลงตัวได้กินกินหอมความเป็นมะนาวหน่อยเอามาตัดกับปลาร้ามันก็จะนัวๆออกหอมๆพอดีเลยครับ
เข้ากัน ผมเห็นว่ามันมีแบบเขย่ากับไม่เขย่าที่แตกต่างกันยังไง
เอ่อเขย่าไหมเขย่าถ้าเขย่าไปแล้วต้องกินภายในห้าถึงสิบนาทีถ้าเราเขย่าไปแล้วปล่อยไว้นานๆอ่ะกุ้งมันจะตายนานๆมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีขาวๆขุ่นๆอันนั้นอ่ะความหวานของกุ้งมันจะหายไปมันจะไม่หวานเหมือนเดิม
วันหนึ่งรับกุ้งเยอะไหมครับ
ก็ประมาณสิบถึงยี่สิบโลครับถ้าช่วงนี้โควิดยอดก็จะตก
อันนี้คือหอยนาใช่ไหม
คือหอยนาครับคล้ายๆหอยโข่งแต่หอยโข่งจะใหญ่กว่าหอยนาครับ
ทำไมถึงเลือกเป็นหอยนา
มัน หอยนามันสามารถกินได้เลยเราสามารถใช้ไม้จิ้มแกะ
รสชาติมันจะหวานกว่าด้วยใช่ไหม
ใช่หวานกว่า
ต้องอุ่นอยู่ตลอดเวลาเพราะเวลากินมันจะได้แบบร้อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ้าไม่ร้อนรสชาติมันจะไม่นุ่มมันจะออกแข็งๆนิดนึง
ก็คือเรามีสูตรนึ่งสมุนไพรหรืออะไรไหมคะพี่ที่เป็นสูตรเด็ด
ครับ อันนี้สูตรเด็ดหรือไม่เด็ดผมไม่รู้เหมือนกันแต่ต้มสมุนไพรแล้วก็เอามานึ่งต่อแล้วก็จะมีน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มตะไคร้คล้ายๆซีฟู้ดรสจัดจ้านเลยครับตัวนี้
ซีฟู้ด
สถานการณ์โควิดตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนแรกเลยคนแทบไม่มีเลยในหาดคือเงียบมากเลยจนปิดปิดไปนานกันปิดไปเกือบเดือนแล้วก็กลับมาขายบ้างหยุดบ้างขายบ้างมาเรื่อยๆ
ฝากถึงคนที่ได้รับผลกระทบโควิดหน่อยครับว่าแบบอยากให้กำลังใจเขายังไงอะไร
สำหรับคนที่ได้รับผลกระทบนะครับก็อยากให้มีใจสู้ครับท้อได้แต่อย่าถอยครับขอบคุณลูกค้าที่เคยมากินเคยมาอุดหนุนทำให้เรามีกำลังใจในการที่จะทำต่อขายต่อแบบสำหรับลูกค้าที่สนใจเข้ามาทานก็อยากให้มาลองนะครับว่ากุ้งเต้นของเราต่างจากที่อื่นยังไงครับพิกัดนะครับอยู่ที่หาดวอนนภาปักหมุด location มาก็ได้ร้านอ้าวเฮ้ยกุ้งเต้นเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เก้าครับ